ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคน นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ กลับมาพบกับคุณครูนะคะ ในเช้าวันเสาร์ที่ 18 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2564 นะคะ วันนี้นะคะเป็นเช้าของวันเสาร์ แต่เรามีนัดกันนะคะ เหมือนเดิมนะคะ กับห้องเรียนวิทยาศาสตร์ออนไลน์ของเรานะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นการเรียนชดเชยนะคะ ของตารางเรียนในวันอังคารนะคะ ซึ่งช่วงเช้านักเรียนก็จะมาพบกับคุณครูนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาต่อจากคาบที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วก็คือเรื่องของ ประโยชน์และโทษของแรงโน้มถ่วงนะคะ คาบที่แล้วนะคะ ถ้านักเรียนได้เข้าเรียนนะคะ คุณครูก็จะได้สอนถึงเรื่องของ ความหมายใช่ไหมคะ ความหมายของแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ความหมายผู้ค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ นักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลก แล้วก็ลักษณะของแรงโน้มถ่วงของโลก ถูกต้องไหมคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาศึกษาเรียนรู้กันต่อนะคะ ในหัวข้อ 2 หัวข้อด้วยกัน หัวข้อแรกค่ะ หัวข้อแรกก็คือหัวข้อของประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ และหัวข้อที่ 2 ค่ะ ก็จะอยู่ในหัวข้อของ ข้อเสียหรือว่า โทษนะคะของแรงโน้มถ่วงของโลกนักเรียนพร้อมกันไหมคะ ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันเลยนะคะ
แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงของโลก นะคะ ก็จะมี 1 ค่ะ ทำให้เรายืนอยู่บนโลกได้โดยไม่ลอยไปลอยมานะคะ ทำให้เรายืนอยู่บนโลกได้โดยไม่ลอยไปลอยมา ข้อที่ 2 ค่ะ ประโยชน์ข้อที่ 2 ทำให้สิ่งของต่างๆไม่ลอยไปมาในอากาศ ประโยชน์ข้อที่ 3 ทำให้น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ และประโยชน์ข้อที่ 4 ทำให้น้ำฝนตกลงสู่พื้นโลกนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงของโลก ต่อไปค่ะ ข้อจำกัดหรือว่าข้อเสียที่เกิดขึ้นนะคะ จากแรงโน้มถ่วงของโลก ข้อที่ 1 การทำกิจกรรมบางอย่างที่สวนทางกันกับแรงโน้มถ่วงของโลกจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อย ยกตัวอย่างเช่นว่าเราเดินขึ้นบันได หรือว่าเดิน ขึ้นบนที่สูง ยกตัวอย่างเช่นภูเขานะคะ ต่อไป ทำให้สิ่งของบางอย่างตกหล่นจากพื้นทำให้ชำรุด ก็ยกตัวอย่างเช่นว่าโทรศัพท์มือถือหรือเป็นแก้วน้ำนะคะ เป็นจานพวกนี้เป็นต้น ข้อที่ 3 ทำให้มนุษย์ไม่สามารถกระโดดให้สูง ไปมากๆได้ก็คือ ทำให้เรากระโดดได้ในปริมาณที่ จำกัดหรือว่าแรงเราจำกัดอยู่นะคะ เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ จะดึงเรานะคะ ในทิศทางที่สวนทางกัน และโทษข้อที่ 4 ค่ะ ทำให้ยกสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่านะคะ น้ำหนักหรือว่ามวลของวัตถุจะส่งผลต่อแรงโน้มถ่วงของโลก หากน้ำหนักมากแรงโน้มถ่วงจะมาก ก็จะทำให้เรายกสิ่งของได้ยาก ถ้าน้ำหนักน้อยนะคะ ก็จะทำให้แรงโน้มถ่วงของโลกน้อย แรงกดสู่พื้นโลกน้อย จะทำให้เรายกสิ่งของได้ง่าย ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เรายกกระสอบทราย นะคะ กับเรายกกระสอบที่ใส่ใบไม้นะคะ นักเรียนก็คงจะรู้และก็คงจะได้เคยปฏิบัติกันแล้วใช่ไหมคะ การยกกระสอบทรายจะทำให้รู้สึกหนักกว่า ถูกไหมคะ นั่นหมายความว่าแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยมันจะมากกว่าเนื่องจากน้ำหนักของกระสอบทรายมากกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์และโทษของแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ
ต่อไปจะเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ของวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดในใบงานที่คุณครูให้ไปนะคะ ดูใบงานเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ คำสั่งนะคะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูก หน้าข้อความที่เป็นผลจากแรงโน้มถ่วงของโลก นักเรียนอ่านข้อความแล้ว ข้อไหนเป็นผลจากแรงโน้มถ่วงของโลก ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูก ข้อไหนที่อ่านแล้วไม่เป็น ให้นักเรียนเว้นเอาไว้นะคะ แล้วตอนที่2ค่ะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่เป็นประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงของโลก อ่านข้อความแล้วปั๊บ ข้อไหนเป็นประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงของโลก ให้เขียนเครื่องหมายถูก ข้อไหนที่ไม่เป็นนะคะ ให้นักเรียนเว้นเอาไว้นะคะ แล้วอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ เน้นนะคะ ชื่อนามสกุลเลขที่และชั้นเรียนให้ชัดเจนนะคะ แล้วถ่ายส่งคุณครูด้วยนะคะ
อย่าลืมส่งงานกันมานะคะ คุณครูรออยู่ แล้วเราไว้เจอกันใน วันอังคารนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ